ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูปัญหาเรื่องของผมบาง หลายคนเป็นโดยเฉพาะท่านชายนะครับที่มีปัญหาเรื่องของผมบางนะครับ แต่ว่าก็มีหลากหลายวิธีนะครับ บางคนบอกว่าผมบางเป็นเพราะว่าจากกรรมพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ก็มีวิธีต่างๆ นานามากมายครับ วันนี้จะพาไปดูอีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในต่างประเทศ และประเทศไทยเองก็สามารถดำเนินการได้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นคือการใช้เกล็ดเลือดหรือว่าพลาสมาของเราเนี่ยนะครับในการรักษาปัญหาผมบางนะครับ
ค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณสาธนีแก้วดอนตรีครับ
อ๋อ
ของเหลวสีเหลืองเข้มที่บรรจุอยู่ในเข็มฉีดยาค่อยๆฉีดไปตามไรผมบริเวณหน้าผาก คือนวัตกรรมใหม่ของการรักษาผู้ที่มีปัญหาผมบาง และกำลังได้รับความนิยมในต่างประเทศ ของเหลวเหล่านี้ก็คือเกล็ดเลือดหรือพลาสมาที่ปั่นมาจากเลือดของผู้เข้ารับการรักษานั่นเอง เพื่อใช้ในการฟื้นฟูรากผมให้แข็งแรง เกล็ดเลือดที่ได้จะมีความเข้มข้นกว่าเกล็ดเลือดในกระแสโลหิตทั่วไป สามถึงสี่ เท่า ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์รากผมให้เกิดการงอกใหม่โดยธรรมชาติกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดใหม่ การสร้างกระดูก และการสังเคราะห์คอลลาเจน ซึ่งในประเทศไทยเริ่มใช้ตามคลินิกและสถานพยาบาลบ้างแล้ว โดยใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณ สาม เดือนก็เริ่มเห็นผล
คือเราวันแรกคือคุณหมอเขาก็จะ mark ไว้ว่าจะเป็นตรงไหนที่เขาจะเสริมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเพราะคือจริงๆแล้วการกินยาแล้วก็ทายาที่คุณหมอให้มันเห็นผลชัดอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้คือเราก็เหมือนปรึกษาคุณหมอว่าอยากจะได้แบบอีกสักนิดนึงให้ให้ให้ลดให้ให้เหมือนแบบว่าอ่า space อะครับมัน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 ลงมาอีกสักเซนสองเซนอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคุณหมอเขาก็เลยโอเค mark ตามจุดนั้นแล้วก็แล้วก็ฉีดฉีดไอ้ตัวยาตัวเนี้ยที่สกัดเข้าไปใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเห็นเห็นเห็นผลตรงตรงช่วงที่ที่คุณหมอเริ่มเริ่ม mark ไว้แล้วบ้าง
สิ่งสำคัญก่อนการรักษาสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง นั่นก็คือการเข้ามาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยโรคเพื่อจะได้รักษาให้ตรงจุดค่ะ แม้ว่าการใช้เกล็ดเลือดในการรักษาจะได้ผลอย่างน่าพอใจไม่มีผลข้างเคียง เพราะปั่นมาจากเลือดของผู้รับการรักษาเอง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง โดยเน้นการประเมินสภาพผมในเบื้องต้นก่อน
เทคนิคเดียวกันกับการเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ใช้เลือดปริมาณไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็จะนำเลือดของคนไข้เองนั้นไปสกัดเอาสารสำคัญออกมา ซึ่งใช้เวลาในการสกัดตรงนี้เนี่ยประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็นำสารนี้เนี่ยมาฉีดกลับไปบริเวณที่เราต้องการปลูกผมค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยหมอจะแปะยาชาเอาไว้ก่อนนะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เพื่อให้ในระหว่างที่ทำการรักษาเนี่ยคนไข้ไม่รู้สึกเจ็บ
เป็นอีกทางเลือกของผู้ที่ประสบปัญหาภาวะผมบางที่ในปัจจุบันพบมากขึ้นทั้งหญิงและชาย โดยเฉพาะผู้ชายส่วนใหญ่อยู่ในวัย สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ที่เกิดจากหลายสาเหตุด้วยกัน พบมากที่สุดคือภาวะผมร่วงตามพันธุกรรม แต่ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ทำให้ปัญหาด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะด้วยการรักษาโรคหรือบุคลิกภาพในปัจจุบันสามารถแก้ไขได้ เฉลิมชนรักษาสัตว์ถ่ายภาพ สาธนีแก้วดอนรี รายงาน